สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปริยา
คุณแม่ <laughs> ฟ้าเป็นฟ้าเลยนะวันนี้
เนาะสวยเลยเนาะ
ใช
เนี่ยฟ้า
่ อ๋อ นี่ก็ฟ้าจริงๆ
ฟ้าจริงๆแจ่มเลย
อ๋อเอื้อมฟ้า
<laughs> สีสวยมากชุดสวยเข้าคุณปริยา
เนาะสี สี วันแม่
ใช่
ค่ะ ความจริงแล้ว พี่ฟ้า เอ่อ ตอนนั้นเราคุยกัน คุยกันไปคุยกันมา พี่เกลียดเรียกพี่อ่ะ
<laughs>
แก่กว่ากันไม่กี่ปีเองปีสองปีเนาะ
เนาะ ปีเดียว ถ้าเกิดศูนย์หก
ค่ะ ก็ศูนย์เจ็ด
ปีเดียว
บอก ถ้างั้น
เป็นเพื่อนกัน
เรามาตกลงกันดีกว่าว่าเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องเป็นพี่เป็นอะไร
จ้ะ
เออ มันมันก็
ง่ายดี
สนิทใจเหมือนกันนะ
สนิทดี
วันนี้ถือว่าเป็นธรรมะจัดสรรเลยนะเนี่ย
<laughs>
เขากลับกันไปหมดแล้ว วันนี้พิธี
เรียบร้อย
ก็สั้นๆ แต่ว่ามีความหมาย
ใช่ วันแม่
วันแม่
จัดให้วันแม่เนาะ
ใช่ ปกติแล้ว
ไม่ตรงก็เถอะ
วันที่สิบสอง แต่ว่าทุกอย่างถ้าเรากำหนดเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะ อ่าแล้ววันนี้ตรงกับวันอาทิตย์
ใช่ วันอาทิตย์
เราเองก็ดีใจที่ได้มาสักหน่อยนึง เพราะเมื่อเช้านี้ไม่ไม่ได้มา
ใช่
ก็คิดว่าโอ้เดี๋ยวเรามาตอนช่วงบ่ายๆกันแล้วกัน นั่นเป็นเป็นพิธีโดยเฉพาะเลย
ใช่ ใช่
วันแม่ ก็ซึ้งกันนิดๆหน่อยๆเนาะ
<laughs>
อ่า ไม่เหมือนปีก่อน
พระ พระกลาสินตอนสิบโมงครึ่ง
ๆค่ะ
บวชตั้งแต่วันศุกร์
บวชก็เนื่องในโอกาส
ก็ก็เนื่องในโอกาสเขาบอกว่ากิจกรรมพาใจมาใส่ธรรมแต่วันนี้ก็คือถวายเป็นพระราชอะไรล่ะให้พระราชินีเราเนื่องเป็นวันแม่มีคอร์สปฏิบัติทุกต้นเดือนป้าก็จะ
ค่ะ
plan เอาไว้
พระก็จะมาทุกเดือนเลยนะ
แทบทุกเดือน
ค่ะ
plan เอาไว้เลยถ้าไม่ติดธุระจริงๆคือก็จะมาค่ะ
มาแล้ว มาแล้วรู้สึกว่าได้อะไร อาจจะถามแปลกๆ
ได้ ได้คอร์สปฏิบัติก็คือก็มีชื่อว่าพาใจมาใส่ธรรมแต่ใครล่ะที่จะพาใจมาใส่ธรรมได้ก็อยู่ที่ตัวเองเหมือนพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าทุกคนต้องทำด้วยตัวเองไม่มีใครมาทำให้ได้ในการที่ว่าจะทำให้ใจเราเป็นสุขหรือทุกข์เราต้องทำเองเหมือนท่านวางแนวทางไว้แล้วเพื่อให้พ้นทุกข์เราก็ต้องเป็นผู้ทำเองปฏิบัติก็ปฏิบัติได้แต่คุณจะเอาไปใช้หรือเปล่า
ค่ะ
แต่สำหรับฟ้าใช้
ยกตัวอย่างสักอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ยกตัวอย่างก็มีรูปมี มีความรู้สึกมีอะไรเขาเรียกอะไรรูปว่าเออรูปเวทนาสัญญาวิญญาณสังขารอะไรเงี้ย
ค่ะ
ฟ้าจะก็จะรู้ก็จะรู้เหมือนจะรู้ทันกับอารมณ์ เวลามันมา
ตอนนี้อารมณ์เป็นยังไง
ตอนนี้อารมณ์เหรอก็สบายดี <laughs> อารมณ์ก็สบายดี
<laughs> ท้าเลยนะ เหมือนแบบเช็คปุ๊บเลยสบายด
เออสบายดี
ี
คือใจเหมือนแบบนิ่งๆอ่ะไม่ได้มีทุกข์ไม่ได้มีสุขเราจะเราจะรู้สึกวางอารมณ์วาง วาง เขาเรียกอะไรล่ะบังเหมือนบังคับมันได้อ่ะ
ค่ะ
อืม เหมือนทุกวันนี้ฟ้าก็อยู่คนเดียวแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเหงา หรือว้าเหวเพราะเราอยู่กับตัวเองเราได้ไง
ค่ะ อืม เราเลยไม่
ไม่ทุกข์ไม่เหงาไม่อะไร
ไม่ไม่ต้องมีปัจจัยอื่นที่จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าดีๆ
ขาดหรืออะไรเงี้ยอืมใช่
สบายๆ อืม
อยู่อยู่ที่นี่ฟ้าก็ทำงานจิตอาสา สองวัน แล้วนี่พักหลังนี้สามอาทิตย์หลังนี้ก็มาวัด ทำงานทำงานวันอังคารตอนบ่ายตอนเช้าวันพุธบ่ายเลิกงานบ่ายโมงครึ่งก็เก็บข้าวเก็บของก็มาวัดมานอนวัดถึงวันจันทร์ก็มีถึงวันอาทิตย์ก็มี แล้วก็กลับบ้าน
เนาะมีความเพียรความจริงแล้วมาก็นั่งรถบัสมานะ
ห้า ห้าต่อสี่ต่อ
สี่ต่อโอ้โหนับถือน้ำใจเลยความศรัทธาด้วย
ต่อ ใช่ จากคนก็มันก็ไม่ยากนะความจริงอ่ะ
ค่ะแต่สี่ต่อก็ฟังแล้วว่า
มันก็ไม่ยาก มันเหมือนยาก
โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
ใช่
นะ
ก็นั่งรถเมล์มาในเมือง นั่งรถไฟ intercity มาลงอัมสเตอร์ดัมจากอัมสเตอร์ดัมก็นั่ง metro มาอัมสเตอร์ดัมโนร์ทจากอัมสเตอร์ดัมโนร์ทก็นั่งรถเมล์มานี่ แล้วตอนนี้รถเมล์ไม่วิ่งก็ต้องเดินไกลหน่อยนึง
เดินก็เดิน ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
สิบสิบแปดนาทีเดินทั้งลากกระเป๋าหนักที่เอาของมาทำบุญด้วยกระเป๋าเสื้อผ้าก็เอามาก็นี่ก็หิ้วก็ไม่เป็นไร
เนาะแล้วปกติก็งานก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วทำงานอาสาเพราะว่าไม่ได้ทำงานเป็นเงินเดือนเพราะว่าป่วย
ทำงาน ค่ะ เป็นจิตอาสา
จากจิตอาสาของ
ขายของที่ร้าน
ชา Stichting Wereldwinkel เขาก็เป็น
ค่ะ
Stichting
ค่ะ
สวัสดีค่ะเขาก็เป็น Stichting เหมือนมูลนิธิของวัดอย่างเงี้ยก็เป็นมูลนิธิ
จ้ะ
เขาก็มีของขายนานาชาติ
อืม
ร้านสวยมากใหญ่
ใช่ฟ้าเคยชวนเราไป
ใช่ร้านใหญ่ ร้านที่นั่นใหญ่
เหมือนกัน
ของสวยๆในในหมู่บ้านเขาก็จะชมโอ้ร้านสวยนะ เขา
แต่งเองเหรอคะ
ไม่ไม่ เออ คนที่ร้านเขาก็จะมี มีคน ทำอะนะมีเขาเรียกอะไรล่ะ
อืม
แบบคนที่เออไปซื้อไปทำนู่นนี่เราก็มีเป็นแผนกขาย
อืม
ก็จะเป็นคนทำเขาเป็นคนไปซื้อด้วย
ก็ active ดีเนาะ
ใช่
ทำงานด้วยแล้วก็มาที่วัดเป็นประจำเลย
ก็เนาะก็ความสุขที่ใจเรา
นี่ความสุขอยู่ที่ใจเราเอ้ยยืนยืนใกล้นิดหนึ่งถ้าอย่างนั้นจะได้ซึมซับไปด้วย
ค่ะค่ะ ความสุขอยู่ที่ใจเราเนาะเพราะเราทำอะไรที่มันมีความสุขเราก็อยากทำใช่
<laughs> ค่ะ
ไม่เหนื่อย
เมื่อกี้เราถามฟ้าว่า เอ๊ะ เราเคยพูดอัดด้วยกันไหม ฟ้าบอกเคยบอก
กระเทียมดอง
ไม่ไม่ไม่ทันคิดก็บอกกระเทียมดอง
แกะกระเทียม
อ่า ตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็เป็นที่ว่าทอดไข่
ตรงนี้พอดีเลยนี่ตรงนี้นะ
ไข่เจียวกระเทียมดอง
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยนะ
ช่วงตอนหลังๆเราก็ยังทำอีกนะ
เออแล้วก็ต้มก็อร่อย
อ่า อร่อย พูดถึงแล้วอยากกินเลย
นะถ้ากระทะดีๆทอดให้มันแบบเกรียมๆอร่อย
ใช่ใช่ อ่าต้องไฟไฟดีๆนี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เมื่อตะกี้ได้มอบดอกไม้ให้กับแม่คนไหนคะ
อ๋อพี่พี่ยุดีเขามอบให้พี่แม่เต่า
แม่เต่าแล้วเป็นก็ต่อหลังเขาให้แม่เต่า
ไปเป็นให้เขาหน่อย <laughs> ให้เกียรติเขาหน่อย
ให้ท่าน
<laughs> แต่ใจเราก็นึกถึงแม่เราไปด้วย
ใช่ น่ากำลังจะถามเลยนะว่าตอนที่มอบให้หรือตอนที่อยู่ตรงนั้นน่ะนึกถึงแม่
<laughs> ใจเรานึกถึงแม่
แม่ยังมีชีวิตอยู่
มีอยู่แม่อายุเท่าไหร่ละปีนี้
อ่า
แปดสิบสอง
ค่ะ
หรือเปล่า
อ้าวถาม
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ถามเพื่อนว่าแม่เราอายุเท่าไหร่
ประมาณแปด ประมาณแปดสิบแปดสิบสองเพราะว่าป้าหกสิบสองแม่มีเขาตอนสิบแปด
ค่ะ อ่าก็ประมาณนั้น
ก็ประมาณนั้น ก็ยังแข็งแรงอยู่ยังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้าน
อ๋อแล้วเมื่อกี้บอกว่ากระซิบว่าจะไปหาแม่อยู่
อืม
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านที่ฟ้าเคยลงใช่ไหมญาติที่ขายไม่เพียงแต่ก๋วยเตี๋ยวแต่มี
ใช่ใช่ใช่ มีอาหารตามสั่ง
ผัด กะเพรานู่นอ่ะตามสั่งเยอะแยะเลย
คือคือมันเป็นอย่างนี้ที่มา
ค่ะ
สมัยก่อนแม่ยังไม่แก่เยอะแม่ก็จะขายแม่เป็นคนชอบขายของเนาะ
อืม
ตอนนี้อยู่หน้าบ้านก็เลยตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวมันเป็นชายคลองที่
ก็ดีเนาะเออบรรยากาศ
เราอยู่ เราอยู่ติดคลองตรงนี้บ้านตรงนี้ก็ชายคลองแล้วตรงนั้นก็คลองแล้วก็ถนนรถไฟถ้าจะไปกาญจนบุรีก็ผ่านหน้าบ้านวิวดีมาก
จ้ะ อืม
แล้วตอนนี้แม่ก็ขายอยู่ตรงนั้นใต้ต้นมะขามมีโต๊ะอยู่โต๊ะโต๊ะนั่งทานอยู่สองสามโต๊ะแล้วก็ไปซื้อเต็นท์ให้แกสองหลังแล้วตอนหลังมาน้องก็เลยทำเป็นร้านให้ก็ให้น้องอีกคนมาขายอาหารตามสั่งตอนนั้นยังคิดอยู่เลยเออจะตั้งชื่อร้านอะไรดีนะแม่เพราะว่ามันมีต้นมะขามใหญ่มากแล้วก็เอ็นไปอย่างเงี้ยนะแล้วแม่เขา
ร้านมะขาม
พ่อจะบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมแม่ใต้ต้นมะขามริมคลองมหาสวัสดิ์ <laughs> ตั้งอยู่อย่างเงี้ยเพราะมันอยู่คลองมหาสวัสดิ์ไงใครก็รู้จักไง
แล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายน้องเขามาตั้งเขามาตั้งเขาก็เลยตั้งชื่อร้านยายจวบเพราะแม่เขาชื่อประประจวบ
ร้านยายจวบ
เออตอนนี้ก็อยู่ใน Google น่ะถ้ากดไปร้านยายจวบริมคลองมหาสวัสดิ์ก็จะเข้าไปได้
อ๋อค่ะ น่ะถ้าใครผ่านไปตรง นครปฐม
ไม่ได้อยู่ถึงนครปฐมเราเลยศาลายามาศาลายาสายสี่เนี่ย
นะถ้าอยู่ถนนเส้นแถวนั้นก็ Google เอาหาเลยเนาะ ว่าร้าน
ยายจวบ
ยายจวบ
ริมคลองมหาสวัสดิ์
อ่าก็เคยดูเหมือนกันว่าขายอะไรอะไรบ้างก็น่ากินทุกอย่างเลย
น่ากิน
อ่า
แล้ววิวดี
จ้ะ โหยได้หลายอย่าง
ได้นั่งบรรยากาศดีคนชอบ
อาหารตาอาหารใจอาหารท้อง
จ้ะ
แล้วก็เอ่อและมีลูกไหม
มีสามคน
อยู่ที่
เนเธอร์แลนด์
เหรอเป็นขอโทษนะมาจากเมืองไทยหรือว่ามีมีที่นี่
มามี มีจากเมืองไทยสองคนลูกสาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกชายอยู่ที่นี่เกิดที่นี่ ลูกครึ่ง พ่อเป็นเนเธอร์แลนด์
ค่ะสามคน
ทั้งหมดลูกลูกสามคน
อืม
ลูกลูกกับคนเนเธอร์แลนด์คนหนึ่ง ก็แต่งงานกันแล้วก็มาอยู่ที่นี่
อ่าดูไม่ออกเลยนะดูเหมือนว่างๆอ่ะแต่ก็ความจริงแล้วก็มีลูกด้วย
มีร้านเราก็ไม่ได้เลี้ยงเขาหรอก
มีร้านด้วย
ทำงานที่ร้านไม่ใช่
ก็โตแล้วเราไม่ต้องไปอะไรกับเขาแล้ว
เขามีครอบครัวแล้วก็เขาก็ดูของเขาเองได้เราไม่เหมือนเมืองไทยแล้วต้องเอาไปให้ยายเลี้ยงอย่างเงี้ย <laughs> ก็โชคดีตรงนั้นไป
อ่าใช่ยิ่ง ยิ่งถ้าเราเอ่อทำงานด้วยเนาะมันก็ไม่มีเวลามาก
ก็ทำงานแค่สองวัน
แล้วอย่างถ้ามาในเนื่องในโอกาสวันแม่อะไรอย่างเงี้ย นอกจากคิดถึงแม่คิดถึงลูกเราเองไหม
อืมไม่นะก็มีมีความรู้สึกว่าเนเธอร์แลนด์คือวันแม่นั้น
อืม
<laughs> จริง เวลาวันแม่ก็คือของวันแม่เนเธอร์แลนด์อะนะ ก็จะเอ้าวันนี้วันแม่เนาะลูกก็เขาเขาก็จะไอ้นี่อะนะลูกชายโดยเฉพาะลูกชาย
แต่เอออยู่ในเดือนพฤษภาคมเนาะที่เนี่ย
ที่นี่ใช่ใช่ใช่
วันแม่ อ๋อแล้วถ้าวันแม่ของไทยเรา
จะคิดถึงแม่ตัวเอง
<laughs> เฮ้ย <laughs> เฮ้ยดีนะ
แปลกแปลกไหม
ก็แปลกแปลกดีอย่างถ้าเป็นเราเนี่ยเราก็จะนึกถึงลูกก่อนเลยเออ
ไม่เพราะถึกเพราะคิดถึงแม่แม่ตัวเอง
อ่านึกถึงลูกแล้วก็นึกถึงแม่ของเราเองด้วยอันนั้นอันนั้นหลักอันแรก
อืม
แล้วก็คิดถึงลูกของเราแล้วก็ความจริงแล้ว
อืม อืม
moment ที่ว่าลูกจะมากราบหรือมามอบพวงมาลัยอะไรคือว่าเราอยู่ที่เนี่ยเนเธอร์แลนด์เราเราจะไม่ค่อยได้สัมผัสอย่างนั้น
อ่าฮะ ใช่ ใช่เพราะมันก็เลยเคยชินไปกับลูกชายเวลาวันแม่เขามาหาเนี่ยเขาก็จะกอดเขาจะอุ้มเขาก็จะนี่นั่นนะแม่มัดจ้าอย่างงู้นอย่างนี้นะ
เนาะเนาะ
ขนาดวันแม่นี่เขาพาไปเลี้ยงข้าวย้อนหลังเราก็สองอาทิตย์ก็ไม่ว่าง
อืม
เราก็อยากนี่เลี้ยงเนื่องในวันแม่นะย้อนหลัง
เนาะวัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันเนาะ
น่ารัก อืมแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า
อืม
ขาดตรงนั้นไง ไม่ได้รู้สึกว่าอู้ทำไมเราไม่มีลูกมันนั่งให้พวงมาลัยเหมือนคนอื่นไม่ได้คิดเลย
อ่า
นึกถึงแม่มองหน้าพระราชินีด้วยนึกถึงท่านด้วยขอบพระทัยท่านที่เป็นแม่ของแผ่นดินเนาะ
แล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะอันนี้ก็โอ้โหแบบ ใจแบบยังไงมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่เลย เพราะว่าในการที่มาก็สี่ต่อ <laughs> แล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วยังไม่กลับบ้าน
<laughs>
<laughs> อยู่ต่ออ
อยู่ช่วยงานีต่อ <chuckles> ช่วยงานวัดต่อ
ก อ่าดูซิเนาะ มีความตั้งใจจริง
ค่ะ
และศรัทธาด้วย แล้วก็ได้ผลประโยชน์จริงๆ เอาละค่ะ เราได้คุยกันเล็กๆน้อยๆค่ะ
เนาะ <chuckles> เนาะ
ต้องขอบคุณมากเลย
อืม
เป็นธรรมะจัดสรรให้ได้
มาเจอกัน
อยู่ทิ้งท้ายด้วยกันทั้งสองคนก็ ก็ว่าจะพูดเหมือนกันว่า เออ มาปิดท้ายรายการทักทายนิดนึง เพราะนั้นก็เป็นธรรมเนียมของเราเหมือนกัน
ค่ะ
เวลามาวัดทำกิจกรรมอะไรก็ทักทายก่อน แล้วก็สรุปตอนช่วงหลัง วันนี้ก็ได้สรุปกับฟ้า ฟ้าจริงๆเล
<chuckles>
ย
วันนี้ฟ้า
สวยมากเลยค่ะ
ก็อากาศดีนะคะ อากาศดี
ใช่ใช่ ขนาดมีแดดก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
อืม
อ่า โอเคนะถ้างั้นเราก็กลับบ้านกัน
โอเค
แล้วก็เต็งก็เข้าไปข้างในจ้ะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ